เศษอาหารเป็นมหัศจรรย์ของพืชถ้าหมักแล้วนะครับ มูลไก่ไข่นะครับ ขี้เลื่อยส่วนผสมที่สำคัญนะครับ เราหมักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนจะไปใช้กับพืชผักนะครับ ให้เป็นอาหารของผักพืชผลไม้ที่เราปลูกไว้งามแบบนี้เลย ไม่ว่าไม้กระถาง ไม้ที่เราปลูกลงดินนะครับ ถ้าเราหมักได้ที่แล้ว สวยงาม อย่าทิ้งนะครับ เศษอาหารที่มีในบ้านของเรา ทำเล็กๆก็ได้ ทำน้อยๆนะครับ ไม่ทำเยอะนะครับก็ได้ มะละกออะไรสวยงามทั้งนั้นเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำปุ๋ยหมักเศษอาหาร พร้อมขี้เลื่อยและก็มูลไก่นะครับ ส่วนผสมของเราไม่มากนะครับ แต่ได้คุณภาพมาทำกันเลยนะครับ นี่ครับ กระบะปูนนะครับ เราใช้กระบะปูนแล้วก็เทลงเลยนะครับ เรากะเกณฑ์เอาที่ไม่เต็มมากนะครับ กระบะปูนแต่เราใช้นะครับ เศษอาหารสองนะครับ สองถังประมาณ หกสิบ กิโลนะครับ นะครับ เป็นกิโลกรัมนะครับ เพราะว่าเศษอาหารที่เรานำมาสองถัง ถ้าเราใช้แบบนี้นะครับ ง่ายเพราะว่าเศษอาหารและก็ขี้เลื่อยง่ายในการย่อยนะครับสองนะครับ เราหมักได้ที่พืชผักงามแน่นอนท่านผู้ชมนี่ครับ การเตรียมน้ำสำหรับที่ผสมเพิ่มจุลินทรีย์เพื่อให้การย่อยสลายของปุ๋ยได้ง่าย ก็ต้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ประมาณสี่เลยนะครับ เผื่อไว้นะครับ ที่เหลือเราเอาไปใช้อย่างอื่นได้ สวยงามแดงกล่ำเลยท่านผู้ชม เราทำเองหมักเองนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สูตรที่ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบหัวเชื้อก็มีแบบผสมต่อเชื้อก็มีนะครับ นี่ครับ เราเทลงไปเลย ตามไล่ด้วยถังที่สองนะครับ เทลงไปอีกแล้วนะครับ เขาจะอาจจะมีน้ำนะครับ ผสมอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ สูตรนี้หมักไว้สองเดือนนะครับ เพื่อให้เขาทำปฏิกิริยาในการย่อยสลายนะครับ ถึงจะละเอียดแล้วนะครับ แต่ปฏิกิริยาของปุ๋ยยังไม่เสร็จนะครับ ความร้อนจะเกิดขึ้นอยู่ เราก็เติมลงไปอีกนะครับ ลงไปเลยนะครับ มนไก่นะครับ อันนี้ไม่ใช่มนไก่แกลบนะครับ มนไก่ไข่ท่านผู้ชม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือจุลินทรีย์หน่อกล้วย ได้ทั้งนั้น จุลินทรีย์เจ้าบวก อี เอ็ม ก็ได้ท่านผู้ชม เทลงไปเลยเราใช้ สิบ ลิตรนะครับ เพราะดินเรายังแห้งอย่างมาก คลุกเคล้าต่อนะครับท่านผู้ชม พอเสร็จเรามีผ้าใบนะครับ คลุม คลุมข้างล่างข้างบนหรือคลุมแต่ข้างบนก็ได้ ท่านผู้ชมท่านไหนทำตามได้ผลอย่างไรช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราผสมแล้วได้อย่างแบบนี้ก็แปลว่าเสร็จสิ้นนะครับ นะครับ ไม่ชื้นเกินไปนะครับ ไม่แห้งเกินไปแบบนี้ก็ตักใส่ผ้าใบเลย ผมนะครับ ใส่ผ้าใบรองเลยนะครับ เพื่อจะให้อบทั้งสอง สองทางเลยนะครับ บางท่านก็เอาผ้าใบมาปิดก็พอนะครับ เอาแบบนี้ท่านผู้ชมทำตามได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ติดตามครั้งต่อไปนะครับ จะเอามาใส่ต้นไม้ให้ท่านดูนะครับ แต่เราใช้แล้วนะครับ ทำใช้แล้วได้ผลดีแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยก็กลบเลยนะครับ ปิดนะครับ ปิดเลย ปิด ปิด ปิดให้มิดเลยท่านผู้ชม ประมาณเจ็ดวันแล้วก็มาพลิกกองนะครับ ประมาณเจ็ดวันนะพลิกกอง ประมาณสองเดือนถึงใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนำเสนอท่านผู้ชมนะครับด้วย ปุ๋ยหมักนะครับ เศษอาหารนะครับ เศษอาเศษอาหารแล้วก็ขี้เลื่อยมนไก่ไข่นะครับ วันนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ